กินจุกับตาแบบนี้พ่อเธอก็เป็นห่วงสุขภาพลูกสาวมากจริงๆเลยแหละค่ะฉันเองก็ห่วง <laughs> ก็หวังว่าเธอจะ <laughs> เลิกทำเรื่องอย่างนี้นะคะแหมต่อไปสุขภาพมันจะแย่ค่ะ
ครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่นะครับที่ต้องเป็นห่วงลูกนะครับ
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูแข็งแรงดี และมีความสุขมากค่ะ ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ หนูรักพ่อแม่
ซีเรียสครับ ผมก็เลยมีความสามารถในด้านนี้ครับ
เก่งจริงๆ แล้วแม่หนูล่ะฮะ
ผมไม่มีแม่
ฮะ
ไม่มีครับ
และนี่คือเหรียญอะไรจ๊ะ
ผมได้ในการแข่งระดับชาติครับ
หนูลงแข่งระดับชาติด้วยเหรอ แล้วนี่ เหรียญรางวัลดิวิชั่นไหนเหรอครับมันยากที่จะเป็นสตาร์คิงนะครับด้วยหน้าตาที่เหมือนคนดังเพียงอย่างเดียวครับ คุณทำอะไรได้อีกไหมครับ
เดี๋ยวจะเต้นไฮโลกันแล้วกันนะครับ
ไม่รู้ดิคือรู้สึกว่าถ้าเอาไปแล้วน่าจะใส่กระเป๋า หรือว่าลืมใส่
สวัสดีครับ ผมบอยคำพนมจากขับสตาร์คิงนะครับวันนี้
หนึ่งดื่มดื่มเหล้าให้เมาแล้วกลับดึกๆสองแต่พอกลับบ้านมาต้องพยายามยังให้มีสตินิดนึงสามแกล้งทำเป็นเข้านอนทั้งชุดนั้นเลยโดยไม่ต้องอาบน้ำสี่ช่วงนั้นเมียก็จะด่าเราอยู่จุดๆๆเราก็เลยถอดกางเกงห้าแกล้งทำเป็นถอดไม่ได้เมียเราจะมาช่วยเราถอดเองหกและจังหวะที่เมียเข้ามาใกล้นั่นแหละบรรจงถีบเมียให้หงายไปเลยเจ็ดแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าอย่ามายุ่งกับกูกูรักเมียกูคนเดียวแล้วก็หลับไปเลย เช้ามานั่นแหละเมียก็จะรีบหาข้าวอร่อยๆมาให้เราทานทันที
หลอกทีบ มุกหลอกทีบ
เลวอะ
มุกหลอกถีบ คือเป็นความเก็บกดอัดอั้นแต่ทำเป็นอ้างว่า เมียกูรักมึง
ทะเลสีดำมากไปปะ
ตลก
อ่ะพี่ลองดูนะ
ขำ
ความเจ็บปวดเจ็บ รับความเจ็บปวด ฉันจะเข้มแข็ง แข็ง ใจ แต่พี่ชอบดูอย่างนี้เหรอ ยังไม่รู้เว็บอะ
eluxury dot com มีทุกยี่ห้อ
เวลาซื้อพี่ซื้อจากเน็ตเหรอ
แบบ ป่าพอดีนะพี่ไปอเมริกาไงก็เลยดูดูแล้วก็อยากได้อะไรก็ส่ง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 ไปทางเมลแล้วก็
ไม่กล้าถูกหว่า
ถูกกว่าก็ มันภาษีไงต่างชาติอะ มันคืนภาษีได้ไง
อืม ใบนี้เท่เลย
ก็นาไปเที่ยว
เงาเงา
เอ้ยไปทำงานอืมสวยดี มันมีแบบเดี๋ยวนะมีทุกยี่ห้อเลยอะ
โอ้โหหลุย
จูซี่
ส่วนใหญ่พี่ซื้อของอะไรวะ แว่นนี่พี่ซื้อเมืองนอกปะซื้อ
แล้วแต่ ซื้อที่นี่ซื้อที่นี่อัน อันเก่าอะซื้อที่นู่นแต่อันใหม่ๆอะอันที่ใหม่ซื้อที่นี่สองอัน
แพงเก็บตังค์ว่ะ <laughs> เปลืองมากเลย มันแล้วแต่คนชอบไงบางคนชอบไม่เหมือนกันแพงก็สะสมอย่างอื่นไปเรื่อย
อืม ใช่ของพี่จะแบบ
แพงจะเป็นยี่ห้อแบบเด็กๆหน่อย
พี่นี่แบบ
วอลคอมเนี่ย
อ๋อ
วอล
เออพี่ก็เคยมีช่วงวอลคัมอุ๊ย ห้าม
แพงชอบมาก
พี่ก็มีช่วงมีมีช่วงนั้นช่วงล็อกล็อกซี
เพราะว่าแพงพวกแวน เอ้ยวอลซี่ไม่ไม่วอลคอมแวนส์
่ พวก แต่ล็อกซี่นี่มันสมัยแบบ high school เลยอะแล้วก็พอมามหาลัยก็จะมีช่วง Volcom แล้วก็แวนใส่เออชอบใส่แวนเหมือนกันแต่ว่าจะมีช่วงส้นสูงจริงเหรอ
เล่นสเก็ตไงเล่นสเก็ตอยู่ เออ
สเกต like เออ
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดอะเหรอ เออเด็ด เฮ้ยเก่งนี่ว่ะแสดงว่าต้องทรงตัวดี ตีไม่เป็นอะ โอ้ยอะไรผ้าพันคอ And I time time sometimes the time just slips away and I'm left with yesterday, live with the memories. I I always think of you and smile and be happy for the time.
Actual chapter on your
I
You want it?
Sure. Right your little poke, I got you. In my grips. You like that?
เดี๋ยวทำใหม่หายแน่เลยวะ
Sharp and back up and I give it to you.
Okay, here's the bottom line. When I first met you, I thought you were kind of a jerk. Until I got to know you, and then I could see how really sweet you are. At least intermittently. I mean, what I'm trying to say is that if you really like this girl, she has to get to know you.
You were closed right now. What makes her fun? Nah, don't ask. Part doesn't understand. I throw you the best. I play the spades, all the cool dogs are doing it. Okay. What do you want to play? How about the quiet game? Go! I can see. Where could it be, Jack? Where, oh, where? The fridge? Maybe. The plant? Not my first guess. Okay.
Stupid.
Play again? So, you do that, and let me know how it goes. Uh, see ya, boy. I go take a dog nap. When's your mom come home? Time to go look for you. No, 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 no. I know you want it. Look how sparkly it is. You want that? Yeah, you and every single girl in the Midwest.
Oh my god, he's gonna eat it.
Jack and help make his friends. He's no fun. Come on, buddy. Tucker. Too easy. Didn't your mommy ever tell you? Never follow a stranger to the bathroom.
Oh, hey, are you okay? No, I'm not okay. The fire. I don't help the child is stone deaf. How is that my fault? The parents, they pay me to give him lessons, but I'm not a miracle worker. When I was a child, I used to sleep with my husband. He had his own pillow. And this little child leaves it out in the rain and they wonder why the music sounds terrible. I am not fair. All right.
Well, I bet you feel better when you find Jack.
My dog is
And now I'm gonna be the kill that dog. He does this all the time. Eventually he always comes back, but doesn't notice never.
Tell you what, I guarantee you'll get your dog back. I bet in two hours you'll have it. Okay?
Yeah?
I know. Come on. Let me grab it.